สวัสดีครับ พบกับ บ้านสวนโซล่าเซลล์ 100% อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะ มา เล่าให้ฟังนะครับนะฮะ ก็ เมื่อวานเนาะ เมื่อวานนี้ผมก็เปิดแอร์ ตามปกติแหละแล้วจู่ๆ แบตหายนะครับ เปิดแอร์อยู่จู่ๆแล้วแบตมันหาย ผมก็เลย สับเบรกเกอร์แล้วก็รีเครื่องใหม่นะ มันก็เปิดแอร์ได้ตามปกติเนาะ นะครับ แล้วก็ สักพักได้กลิ่นไหม้นะครับ ได้กลิ่นไหม้กลิ่นเข้าจมูกเลยแหละได้กลิ่นเข้าไหม้เข้าจมูก แล้ว ผมก็เลย มาดมดูฮะ ดมตามเครื่องตามอะไรพวกนี้ดมใช้จมูกเนี่ยดม พอเราได้กลิ่นไหม้ปุ๊บเราก็ดม นะครับ ดมแล้วก็ผมก็เลย เจอ สายเส้นนี้ฮะ สายเส้นนี้ นี่ นี่สายเส้นนี้มันไหม้นะ ตัวนี้มันไหม้ นี่ไงมันอาร์คเขาเรียกมันอาร์ค ไอ้กล้องมันต้องตั้งค่าใหม่แล้วเพราะว่ามันใกล้ๆมันมัวเนาะ คือมันอาร์ค ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ใต้นี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ใต้นี้มันอยู่อย่างนี้มันอาร์คเนี่ย อาร์คก็คือ ประมาณเนี้ยเนี่ย มันอาร์คบวมไหม้ข้างเห็นปะเนี่ย คือไอ้สายไฟ ที่อยู่กับมันนะคือเส้นนี้ ผมก็ไม่รู้ว่ากี่ square มิลอะไรก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็เห็นว่ามันเป็นทองแดงแท้ มันก็คือเส้นคู่เนี่ย นะครับ ผมปกติอะตรงเนี้ย <laughs> ผมจะใส่เส้นนี้นะผมจะใส่เส้นนี้เนี่ย ปกติตรงเนี้ยผมจะใส่เส้นนี้ ใส่เส้นน้อย มันก็ไม่น้อยนะมันก็ใหญ่ นะครับมันก็ใหญ่ เนี่ยถ้าเทียบกับเส้นใหม่แล้ว โอ้คนละเบอร์ <laughs> คนลิบลับเลยครับอันนี้เล็กกว่าเยอะเลยครับ แล้วมันก็อาร์คไหม้พอผมได้กลิ่นไหม้ผมก็ดมดูแล้วก็ จับเบรกเกอร์ลง แต่ผม ก็ยังเปิดแอร์นอนอยู่ <laughs> ถึงมันไหม้แต่ว่ามันไม่ได้ตัดนะครับแล้วมันก็เย็นแล้วมันไหม้แล้วมันก็เย็นแล้วมันก็ติดหนึบแล้ว คือเราถอยน็อตไม่ได้แล้วดึงสายไฟไม่ออกแล้วแต่มันไฟมันก็ยังยิ่งวิ่งผ่านอยู่นะผมก็เลยเปิดแอร์ว่ามันร้อน แล้วเปิดแอร์ นะครับ แล้ว พอผมคิดว่าไม่ดีแล้ว แต่ผมยังเปิดแอร์อยู่ประมาณชั่วโมงนะ ผมก็เลยถอด ผมก็เลยสับแล้วผมก็เลยถอดนะครับ แล้วผมก็เลยโทร หาช่าง เมื่อวานนี้โทรหาช่างประมาณ ทุ่มกว่าหรือ2 ทุ่มนี่แหละนะครับ ช่างผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันทางศูนย์นะโทรหาศูนย์ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ตอนนั้นช่างเขาลืมปิดไลน์หรือว่าเขาลืมปิดโทรศัพท์หรือเปล่า ผมโทรไปเขารับนะครับ ไลน์ไปเขาก็อ่านนะ ถามเขาเขาบอกว่า ผมอยู่ลพบุรีใช่ไหมผมก็เลยถามเขาว่า มีศูนย์ซ่อมที่ไหน นะครับ เขาบอกว่ามีที่ อินบุรีนะครับ ผมก็ ถามเขาว่า ถ้า เขาบอกให้ส่งไปซ่อมใช่ ผมบอกว่าถ้าผมไปเองเนี่ย ได้ไหมเขาบอกว่าได้ เพราะว่า ผมถ่ายรูปให้เขาดูคือผมใช้เบเกอร์ผิดประเภท ใช้สาย ผิดประเภท ก็คือใช้สายเล็ก ก็คือใช้สายผิดประเภทก็คือสายเส้นเนี้ยคือมันไม่ได้มันมาตรฐานเขาที่เขาขายมาแล้วเขาจะมีสเปคให้ใช้ขนาดไหนขนาดไหน แต่ผมไม่ได้ทำตามแล้วเบเกอร์แบตเตอรี่ผมก็ใช้อันนี้ ถ้าคนดูคลิปสมัยก่อนคลิปเก่าๆของผมมันจะรู้ว่าผมใช้เบเกอร์แบตเตอรี่คือตัวนี้ 63 แอมป์นะครับ ทางช่างเขาผมถ่ายรูปส่งให้เขาทางไลน์ของช่างทางไลน์กลุ่มของช่างอ่ะ ของซันดีนี่แหละ เขาก็บอกว่าใช้ผิดประเภทนะมาเลยอาร์ค เขาก็บอกว่าให้ส่งเครื่องมาซ่อมผมก็เลยบอกว่า เดี๋ยวผมจะไปเองแล้วพอดี เขาก็เลยนัดผมประมาณ บ่ายๆเขานัดผมบ่ายๆผมก็ไปถึงนู่นไปถึง ศูนย์เขาเลยแหละ ศูนย์ซ่อมของเขาอะ ผมก็ไปถึงศูนย์ซ่อมเขาเขาก็ ออกมารับนะเขาออกมารับเครื่องแล้วเขาก็ บอกว่าเขาจะใช้เวลาซ่อมประมาณ คือไม่นานอะประมาณชั่วโมงนิดๆชั่วโมงนิดๆที่เขาใช้เวลาซ่อมอะนะ แต่จริงๆแล้วผมก็ทำผิดกฎเขาเพราะว่า ผมใช้สายเมื่อก่อน อันนี้เมื่อก่อนนะ ผมใช้สายเล็กเกิน นะก็คือทำเบเกอร์ก็ใช้เบเกอร์แบบ ไอ้ตัวเนี้ย เบเกอร์ใช้เบเกอร์ตัวเนี้ยคือมันไม่ใช่สเปคของเขาเนาะ ผมก็คิดว่าเขา ผมเอาไปซ่อมผมก็คิดว่าเขาจะเก็บเงินเนี่ย <laughs> เพราะว่าเราทำไม่ตามสเปคเขาเพราะเครื่องมันมีประกันนะครับ เครื่องเนี้ย มันมีประกันอยู่นะ ผมจำไม่ได้ว่าประกันกี่ปีนะแต่เครื่องมันยังมีประกันอยู่นะครับ ผมก็เลย ไปซ่อมแล้วเขาก็ซ่อมให้ผมไม่ถึงชั่วโมงครับ เอ้ยไม่ใช่ประมาณชั่วโมงนิดๆผมก็พูดผิดเนาะชั่วโมงนิดๆแล้วเขาก็โทรมาให้ผมไปรับเครื่องนะฮะ ผมก็ถามว่าเท่าไหร่ครับค่าใช้จ่ายเขาบอก ไม่คิดครับผม เขาก็ไม่บอกนะแต่เขาบอกว่าไม่คิดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเครื่องยังอยู่ในประกันหรือเปล่าหรือ อะไรยังไงก็คือเขาไม่คิดอะนะครับ แล้วก็ เขาก็ซ่อมมาแล้วเขาก็แนะนำให้ผมใช้สายไฟใช้เบเกอร์ผมก็เลยไป เปลี่ยนเบเกอร์ตัวนี้ ใช้เบเกอร์ตัวนี้ ของแบตเตอรี่นะแล้วก็สายแบตเตอรี่เขาบอกว่า30 square mil ผมหา30 square mil ไม่ได้ผมก็เลยใช้35 square mil ตัวนี้ นะครับ แล้วก็สายตัวนี้ผมก็ทำใหม่ก็คือต้องเข้าหางปลานะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าสายใหญ่ๆพวกนี้เวลาเรายัดเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ มันจะหัวมันจะ ชุยๆแล้วมันจะ ทำให้อาร์ค เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าหางปลานะครับ พอเราเข้าหางปลามันก็จะเบียดเบียดกันหน่อยนะแต่เราต้องใช้ผ้าเทปพัน คือผ้าเทปพันนั้นหนาเลยก็คือมันจะเบียดเบียดกันหน่อยแต่ถ้าเกิดว่า30 square mil ผมไม่แน่ใจว่า มันจะเส้นเล็กหรือขนาดไหนแต่นี้มันมีขายที่ผมไปซื้อมันมีขาย35 square mil เนาะแต่ไอโซล่าเซลล์สายโซล่าเซลล์เนี่ยอันนี้คือสายมาตรฐานเนาะเนี่ย แต่ว่าไอ้ตรงนี้ผมใช้สายเส้นเล็กไปหน่อยเส้นทองแดงเนาะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมีเวลา ผมจะบัดกรีหัวใหม่เพราะว่าผมซื้อหัวแบบนี้มาเยอะนะครับซื้อมาสำรองไว้เยอะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายแล้วก็บัดกรีหัวใหม่นะครับแล้วก็ตรงนี้อาจจะใส่หางปลานะครับตรงนี้ คือจะใส่หางปลาให้หมดไล่ใส่หางปลาให้หมดเพราะว่ามันสำคัญนะครับเพราะว่า มันอาจจะทำให้เรามันอาจจะอาร์คได้นะครับส่วนตรงนี้ก็ไอ้ตรงที่ผมขนานแบตนะครับตรงนี้ นะผมขนานแบตก็คือตอนนี้เครื่องนี้มารับได้24โวลต์ไง ผม มันแล้วแบต24โวลต์ตอนนี้ผมเห็นมันน่าจะมี300กว่าแอมป์เนาะ คือผมซื้อรุ่น200แอมป์มาก่อนแล้วไงผมก็เลยต้องขนานแบตแบบ200แอมป์ กับ200แอมป์ก็เป็น400แอมป์ผมก็เลยต้อง มีเขาเรียกว่าอะไรนะตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้แหละเอามาเจอกันเอาแบตสองลูกมาเจอกันตรงนี้แล้วออกเป็นเส้นเดียวเพื่อเข้าเบเกอร์ วิ่งเข้าเครื่องนะครับจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ต่อกันฟ้า แต่ไอ้ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งค่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันตัวนี้ก็ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันแต่ ผมคิดว่าถ้าอย่างนี้ถ้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนสายโซลาร์เซลล์อีกเส้นหนึ่ง กับสายที่มันออกมาจาก Active Balance ตัวนี้สีดำอีกเส้นหนึ่งมันก็ เราก็จะไว้วางใจมันได้แล้วนะครับ เพราะว่า มันก็ทำงานดีอยู่นะครับ แล้วก็ แต่ที่รู้ว่าผมว่าได้เปรียบคนอื่นตรงที่ว่า ผมอยู่ห่างจาก ศูนย์ซ่อมไม่ไกลไงประมาณ50 กิโลนะครับ ก็คือถ้าไอ้จุดที่บ้านผมอยู่กับ ศูนย์ซ่อมที่ อินบุรีเนี่ยที่สิงห์บุรีเนี่ยก็อยู่ห่างกันประมาณ50 โล ก็ถือว่า โอเคอยู่ครับนะฮะก็เขาก็ซ่อมเร็วนะ ผม ก็พอใจนะครับพอใจแล้วเขาก็พูดจาดีนะครับ แนะนำพูดจาดี ซ่อมเร็วนะ คือไปเราไม่ต้องไปค้างหลายวันนะคือไปเราไปรอได้เลยนะครับ แต่อย่างว่ามันก็อยู่ที่อาการเหมือนกันแหละแต่ว่าผมคิดว่าถ้าคนอยู่ไกลไม่อยากส่ง ถ้าเราส่งใช่ไหมเราจะต้องแพ็คใส่กล่องถ้าเราไม่ได้เก็บกล่องไว้อย่างผมเนี่ยเอาไปให้น้องหมานอนไปแล้วกล่อง แล้วมันจะมีกล่องโฟมของมันใช่ไหมคือเราต้องแพ็คใส่กล่องแล้วก็ หุ้มด้วยกล่องโฟมแล้วไหนเราจะต้องไปชั่งกิโล ส่งแล้วคือมันยุ่งยาก คือค่าส่งกับค่าน้ำมันไปเนี่ยผมว่าเติมน้ำมันไปอ่ะน่าจะพอๆกับค่าส่งอะฮะแล้วแถมเราได้ไวกว่าว่าถ้าส่งเนี่ย ตอนเราจะไปส่งใช้เวลาอ่ะขั้นต่ำประมาณเป็นอาทิตย์อ่ะกว่าเขาจะส่งไปเราส่งไปเขาส่งมา หรืออะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นอาทิตย์หรืออาทิตย์กว่าเนาะแต่ถ้าเรา ไปซ่อมเองเราก็จะได้เร็วนะครับ นะ ก็ เมื่อคืนก็ทนนอนร้อนหน่อยนะครับวันนี้ก็เปิด แอร์27 องศานะครับสำหรับกลางคืนเนาะ27 หรือ 26 ก็ได้แล้วแต่อากาศครับ แต่ถ้ากลางวันนี้เปิด 25 22 ได้เลยนะครับเพราะว่าผมมีแผง 6 แผงนะครับแผง600 วัตต์ 6 แผง แผง600 วัตต์ 6 แผงนี่อนุกรมกันมาเนาะ ก็จะได้300 โวลต์นะครับผม จะได้ไฟโซล่าเซลล์เข้ามาจากแผง300 โวลต์ เข้าตัวนี้นะครับแล้วก็มาชาร์จแบต400 แอมป์ชุดนี้นะครับผม24 โวลต์2โมดูลนะครับผม นะฮะ อันนี้เบรกเกอร์โซล่าเซลล์ก็น่าจะถูกต้องแล้วเนาะตัวนี้เพราะว่าตามสเปคเขาก็ให้ใช้เบรกเกอร์แบบนี้เนาะ เบรกเกอร์โซล่าเซลล์แต่สายนี่ น่าจะเปลี่ยน นะครับ ตัวนี้ผมทำดีแล้วนะครับใหญ่เบ้อเลยนะ สายออกก็ใหญ่เห็นไหมเนี่ย สายจากแบบบางก็ใหญ่นะครับ ออกแต่สายที่ออกจาก Active Balance มามันจะเล็กหน่อยเนาะ นะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับผม ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ